ฟังเสียงฟ้าฮ้องปังเปิดปองประตูหิน สาวกสินรอคอยจนใจตายแต่คอยสู้ ตามฤดูฝนครึมลงปกคลุมอาณาเขตสังเกตฟังฟ้าฮ้อง บัดไข ทางปองแป้ว โหราศาสตร์บอกไว้แล้วเมื่อสามค่ำเดือนสาม ยามนี้ฝูงชาวนาให้ที่ใจฟังฟ้า ฝนมาเหนือมาใต้หรือทางบน มีเก่าพอง ละสาวลำเปล่านอนคอง ไผ สิพาเฮ็ดสร้างทางคนคนต่อ นกกระทาฮ้องว่าตักต่อก่อ ตักต่อก่อฟังพอวอคือมันจ่อมวยใส่ ถึงยามลงขุดให้มือแตกลายจนว่าด่าน เสียดายเด้ เสียดายสู้นอต่างบ้าน ผู้ไกลแล้ว บ่ห่วงหลัง หัวลอยวังเออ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  เออ เออ ละนา ไปยังไงไปยังไง คอยเฝ้าคอยน้องคอยพี่จะมา ตามสัญญา น้องยังอุตส่าห์รอทนสาวกสินคนยาก ลำบากจริงหนอ เขาคงมีใหม่ไปพะเนาพะนอ ลืมคนเฝ้ารอ กอดหมอนนอนเศร้า เจ็บช้ำเพียงไหนฟ้าครึ้มที่ไร นั่งคอยจับเจ้าเอาหรือไม่เอาพี่ไม่ส่งข่าวมาคนไขหน้าคะนิ่งหลังบางไป คนไขหน้าคะนิ่งหลังบางไปไผคอยถ้าเจ้าเขากินข้าวบ่ลง คงท่าน้ำตามท่าลำเปล่าเป่าสาวมีแฟนยังคุยกันจุย เขาคุยหยอกล้อกันเล่น เรานี่เป็นเหมือนน้ำตำใจ น่าอิจฉาเขาแท้ ตาแลรักจริงยิ่งใหญ่ แต่เรายังห่วงยังใยห่วงคนอยู่ไกลไม่หวนขึ้นมา น้ำตาที่มันไหลพรากใจลำบากทุกข์ทรมาน หยิบผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาเหมือนดังว่าฟ้าแกล้งลงทัน ใจคนนั้นบ่ได้เอาทองคำมาปั้นมาหล่อใจคนนั้นบ่ได้เอาทองคำมาปั้นมาหล่อมันสังกะดอสิทนได้ส่ำใด ฟ้าฮ้องไกลคือดังเสียงจากเขาก็กลับคืนมา ได้นั่งซึมนอนเซอ ตรงนี้วิวสวยตรงนี้วิวสวย วิวสวยสวย เขา ออกห่วง เป็นพวงกลม ถือสายลมลม เป็นลาว นะจากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่ามาคือบ้าดอกพาดแหงเฮ้ย สาวนะหัวใจแรงคิดฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจจนว่าสายเฮ้ยโอ้ยลม ฟอง สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซา ซาหยังน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลา ไปอยู่เมืองนานแล้วนะคงบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาอ้ายสายบ่ว่างจักเทื่อโทรหาอ้ายสายบ่ว่างจักเทื่อโพดเอาเหลือเที่ยวหยอดเหรียญใส่ตู้จนคนฮู้ว่าเหงา คำอ้ายเว้าว่าเขากองห่วงเหลืองสิขอไกลเมืองมาอยู่นากับน้องสายลมตองคือเตือนใจว่าฮอดแล้วนะฮอดยามแล้วนะแต่โตอ้ายบ่คืน เมื่อวันซืนน้องตื่นคำคนซา ว่าไปพ้อหน้าอ้ายอยู่หน้าบิ๊กซี ซิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีดี หยอกกันจู๋จี๋น้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอ้ายโทรเท่าใดก็บ่ติด เห็นมือถือปิดน้องแฮ่งคิดวุ่นวาย มีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจ บ่ค่อยรับสายก็รู้ว่าไผโทรมา ดูที่ท่าคือสัญญาอ้ายเปลี่ยน ดูที่ท่าคือสัญญาอ้ายเปลี่ยน สายลมเวียนมันคงช่วยฟ้องว่าแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมค้างเมื่อออกพรรษา เหมือนลมพัดสาว่าอ้ายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นา ให้ลืมอ้ายสาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเฮาคงล่ม สัญญาฮักเฮาคงล่ม ฟังเสียงลมตึงตึงคนซาอยากให้อ้ายมายืนยันใกล้ๆ จักมื้อใดบ่น้อ น้องจะรอเพื่อพ้อหน้าอ้าย จะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปาก อ้ายอย่าฝากให้ลมซาได้ซาคนหลายใจอย่ากายบ้าน ซาคนหลายใจ อย่ากายบ้านเอ่ย <coughs>